ครับ วงต่อไปนะครับ Black Valentine คนเดียวครับคนเดียวตัวแทนรับคนเดียวครับผม วงต่อไปบลักกัก นะฮะบลักกักบลักคักขอโทษพี่ขอโทษน้องเอ้ย วงที่สี่วินเทจ วินเทจวินเทจ โอ้หน้าตาโคตรหล่อเลย ต่อจากวินเทจ Cemetery Cemetery Power Back ครับ Power Back Black Black Power Black วงต่อจาก Power Back นะ All Classic นะฮะ วง All Classic ต่อจาก Power Back เลยนะฮะ สาวบางโพ นั่นโก้จริงๆนะ สาวบางโพต่อไปวง Never Give Up นะฮะ Never Give Up วงบรรเจิดครับ ต่อไปวงบรรเจิดนะครับ วงบรรเจิดอยู่ไหนเอ่ย ไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเขามารับทีหลังได้เวนมอเตอร์ เวนมอเตอร์
เวทวอเตอร์นี่วงไอ้กล้องใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
ก็วงนี้ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่า
ไปเล่นแทนเรา
วงเหนือเมฆว่าจ้างเขาไปเล่นแทนเรานะฮะ
เอาไม่เป็นไรครับอีเวนต์วงอีเวนต์ โอเค แอปแอต่ออีเวนต์นะจ๊ะโอ้ชื่อผิดกันเลย ต่อครับแอร์กระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายสังขยา แล้วก็ วงเซสซัน ฮะ ขอเสียงปรบมือครั้งให้ประธานชมรมเหนือเมฆครับผมพี่ติ่งนะครับผมที่ให้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ณโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาเทศบาล